นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผัดกระเทียม ผัดต้นกระเทียมอ่อนๆ ผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้องไปตาแสบพอค่ะมาเด้อมาเด้อจ้ะมาเด้อน้ำลายแตก
เล่นนั่นนี่ไหมแกงไตปลา
อืม มันแตกตั้งแต่อันนี้แล้วล่ะ อืม อืม กรอบ
สวัสดีครับ
ฉันมาแล้วพ่อแม่พี่น้องรักมากอีกแล้วอืม
Stark då?
นาย extract นายนาย
Ja.
อืม มากิน Alltså så vill du med de så till visa dem jag har sagt du kan gott lide. ขออภัยด้วยแต่เด้อเอามือหยิบให้แฟนเลย อืม แซ่บปะ <laughs> เราบอกว่าเป็นเราว่าจังสี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้มาดามสิพาพ่อแม่พี่น้องมาทำอะไรรู้ไหมคะ สิพามาผัด ผัดน้ำมันหอยสิผัดแบบอัน ผักบุ้งไฟแดงเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องนี่ สิผัดแบบผักบุ้งไฟแดงเนาะจ้ะเนาะ กระเทียมปลาเมนูกระเทียมปลาของเฮานี่แหละแล้วก็นี่ เต้าเจี้ยวใส่เต้าเจี้ยวน้ำเนาะแล้วก็สิพามากินข้าวกับส้มกระเทียมดองนะจ๊ะนี่พี่น้องคั่นหลายๆมื้อนั้นแบ่งออกแล้วแบ่งพูดแล้วเหลือซ้ำนี่ละพ่อแม่พี่น้องแบ่งหลายบ้านเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิคั่นใหม่อยู่อันนี้ดอกไม้บ่แม่นบ่แม่นดอกไม้ได้ได้จากวันวาเลนไทน์เด้อจ้ะบ่แม่นแฟนแพทบ่จำเป็นต้องเป็นเป็นวันวาเลนไทน์ วันที่ฉันอยากจะให้เธอฉันก็สิให้ บ่จำเป็นต้องเป็นวันสำคัญฉันคิดอยากซื้อให้ก็ซื้อให้สิ่งของหยังก็สร้างพี่น้องเราบ่ได้รอว่าต้องเป็นวันสำคัญเท่านั้นบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องฉันอยากให้เธอฉันก็ให้ประมาณนั้นบ่จำเป็นต้องรอวันสำคัญสำคัญอิหยังอันนี้ได้ก่อนวันวาเลนไทน์จ้ะพ่อแม่พี่น้องจนว่าสีเสาเบิดแล้วเนาะอยู่ดีๆก็ย่างกลับบ้านมาก็ซื้อดอกไม้มาให้เฮาเงิดหลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาบัดนี้นี่สิพาพ่อแม่พี่น้องมาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะแต่ว่า ก่อนสิลงมือเฮ็ดเดี๋ยวสิให้เบิ่งหม้อแกงไตปลาพอดีอัน ที่แรกว่าสิไปกินข้าวเฮือนเอ้สวยว่าสิเอาอันส้มกระเทียมดองนี่ไปกินอันแบ่งเพิ่นไปแดกว่าสิไปกินกับตำบักหุ่งนำกันบ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้อง พอดีอันสิไปส่งน้องบอลเพิ่นสิไปเรียนอันอันคล้ายๆว่าไปฝึกอันขอเขียนใบขับขี่กับกับตาเพิ่นล่ะค่ะพอดีแพทมีอัน อันเอื้อยเพิ่นสั่งเพิ่นอยากกินแกงไตปลาพ่อแม่พี่น้องความจริงแล้วมาดามกะ บ่แม่นว่าบ่อยากแกงก็อยากแกงให้เพิ่นกินอยู่แต่ว่าต้นทุนมันหลายอันนี้เฮาก็บ่ได้หยังดอกแต่ว่าก็ถือว่าแกงอันให้เพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้เงินนั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้กำไรกำไรอิหยังพ่อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้นั่นบ่แม่นแต่ช่วงนี้แล้วมันแต่โดนแล้วข้าวของมันแพงการที่เฮาสิซื้อมาเฮ็ดกินเองเนาะแต่ว่าก็ คล้ายๆว่าเฮ็ดปันสู่กันกินนั่นล่ะเพิ่นอยากเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวใส่เบิ่งหม้อแกงไตปลาหม้อบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋ามานี่จ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหม้อแกงไตปลามาดามนี่นี่ นี่นี่จ้ะ เพิ่นสั่งถุงละห้าสิบหกถุงเนาะจ้ะเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่ได้ตักให้เพิ่นหลายล่ะเพราะว่ามัน มันแพงอีหยังมันก็แพงเครื่องเพราะว่า มาดามเฮ็ดทุกอันเฮ็ดเองทุกอย่างแหมพี่น้องบ่ได้ซื้อเอาสำเร็จนะแหมพริกแกงก็เฮ็ดเองเบิดซื้อ ซื้อทุกอย่างนั่นเถาะว่านั่นเถาะเนาะจ้ะเนาะนี่ความจริงพริกแกงสำเร็จมันก็มีแต่ว่าแพทย์บ่มักแพทย์มักเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะแล้วก็โอ้ยนี่เดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะพ่อพี่น้องจ้ะนี่ ไปลงมือผัดกันเลยเนาะหิวข้าวแล้วสิได้กินข้าวจ้ะ มาบัดนี้นี่ลงมือกันเลยนะคะ ผัดแล้วก็สิกินเลยว่าหิวข้าวแห้งพ่อแม่พี่น้อง กลัวสิแกงไตปลาแล้วเนาะกลัวสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วอุ้ย เพราะว่าอันไปส่งก่อนไปส่งเพิ่นก็แวะไปซื้อพอดีมัน มันบ่ได้แวะไปหาเอื้อยมันบ่ได้ออกปลาแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สั่งมาแต่มื้อนี้เด้อพี่น้องเพิ่นสั่งมาหลายมื้อแล้วเพียงแต่ว่าแพทย์อันยังพันได้ว่างเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็ย่านย่านเพิ่นว่าอยู่ได้ย่านเพิ่นว่าเฮ็ดถุงหน่อยย่านเพิ่นว่าได้หน่อยแต่ว่ามันแพงอีหลีพ่อแม่พี่น้องมันเฮ็ดถุงใหญ่ๆให้บ่ได้พ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะว่ามันแพงอีหลี เฮาซื้อของมาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างอันหอมกระเทียมขมิ้นไตปลาเป็นขวด ข่าแล้วก็ มีอีหยังอีกกะปิกะปินี่เฮาก็มีอยู่แล้วเนาะเอ้ยสวยให้มาแต่ว่าเทิงสิใส่สิปลาอีกหน่อไม้ แล้วก็บักเขืออีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันหลายอย่างมันเฮ็ดถุงใหญ่บ่ได้จ้ะแต่ว่าก็หวังว่าเพิ่นคงสิเข้าใจเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าข้าวของมันแพงเนาะจ้ะ มาพี่น้องเอ้ย ผัด มามา เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้องจ้ะเห็นอยู่ดอกเนาะ พริกนี่ใส่เพราะเป็นสีสันให้เพิ่นงามซื่อๆตำหยาบๆจ้ะเพราะว่าแฟนแพทนำเนาะน้องบอลนำบ่ได้ใส่หลายจ้ะ ไม่ได้ใส่เยอะจ้ะ ผัดพ่อยุบๆนางเอกของเฮาพ่อพี่น้อง กระเทียม <laughs> ลงไปเลยนะคะนี่ บ่ได้ผัดกันดนล่ะ ยุกยุกยุกแล้วก็เอาขึ้นเลยเนาะใส่กระเทียมอัน บ่แม่นกระเทียมเขาเอิ้นอีหยังอัน เต้าเจี้ยวลงไป เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนพอผักยุบแล้วก็พอเลยจ้ะ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็อีหยังอีกรสดี อุ้ยเค็มไปพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ น้ำมันหอยแพรเป็นคนมากินน้ำมันหอย ใส่ชูรสหน่อยนึงเด้อจ้ะเด้อมาดามเรา ต้มผัดแกงทอดนี่ต้องใส่นิดเดียวอีหลีจ้ะเพราะมันมีรสชาติเนาะ แต่สิได้กินแกงไตปลานำมันนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องแต่แกงพอดีมันได้แกงแล้วก็แกงเพื่อตะของไปเลยเนาะบ่ได้กินดนแล้วนำ อุ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าดูสิคะดูสิคะ อืมตาแซ่บบ่ บ่ผัดดนดอกจ้ะ ผัดพอผักยุบก็พอแล้วเนาะ กินกับข้าว บ่มีหมูกรอบมาใส่ <laughs> ผู้บ่าวผู้บ่าวก่อน อืม น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำหน่อยนึงเนาะ ย่านเข้มเด้เต้าเจี้ยวก็เข้มบ่แห้งล่ะรสดีแบบว่า รสดีนี่ความใส่เลยไหม ข้างบนก็สิว่าเฮ็ดหยังก็เข้มอีกแล้ว มาดามหน้าแดงออกตอง ตัวจริงบ่ได้แบบนี้เด้อพี่น้องมันเป็นในกล่องกล่อง iPhone เนี่ยมันเฮ็ดให้จากผีกลายเป็นคนได้อีหลีพี่น้องจ้ะ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องซิมขอซิมเนี่ย อืมบ่เข้มจ้ะแซ่บพอดีเลย อร่อยอร่อยเลยค่ะพี่น้องค่ะอืมน่าทานมาก นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องมามามาแซ่บนำกันเด้อบัดนี้เด้อมามา สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้มึงเทลงเลยเนาะอืม อุ้ยแต่แซ่บแท้ กระเทียมป่านะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๊ะ กระเทียมป่า น้ำมันหอยผัดแบบผัดแบบอันคะน้าหมูกรอบคะน้าน้ำมันหอยเนาะจ๊ะเนาะมาไปกินกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๊ะหิวหิว มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่นะเอาเอาบักแก้วหัวมากินกับน้ำกินกับสมผักเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอิญผู้บ่าวแล้วแล้วข้าแต่สัตว์เกมปังปังปังกับสร้างเรานี่พ่อแม่พี่น้องไป แซ่บสุดยอดมันสม สมแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตกินสมผักก่อน ที่แรกว่าสิตำบักฮุงกันเลยว่ามีแกงไตปลาอยู่บ่ตำดอก สมปุยด้วย แซ่บสุดยอด อร่อยค่ะอร่อย แกงไตปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงเอง จะสิกินหยังบัดนี้มาเด้อมาเด้อ ผู้บ่าวแล้วค่าแต่เคิกกัน เล่นเกมอยู่แล้วจะสิมากินน้ำบ่บุญ ที่แรกว่าสิ ซื้อสมบักสู้บักฮุ่งแล้วก็ เข้าไปตำกินกับ ส้มผักน้ำเอื่อยเพิ่นลืมแพทย์นะ ลืมไปว่าตะของต้องไปส่งลูก ลืมหน้าลืมหลังจะอีหยังดอก ฟังเสียงกรอบ กรอบสุดยอด แซ่บ จะสิกินอันใด แกงไตปลาก็บ่ได้กินทนละ แซ่บ มาแล้ว มันกินข้าวก็ดอกไม้
สวัสดีครับ
อือจะแม่นแล้วคักไปตักข้าวมากิน
ป้อนหน่อย
กินเอาอันใด แม่สิเอาอันผัดกระเทียมใส่ให้น้ำเดี๋ยว แซ่บคักลูก
โอ้ยน้ำลายแตก
น้ำลายแตก
เล่นนั่นนี่ไหมแกงไตปลา
อืม มันแตกตั้งแต่อันนี้แล้วล่ะ อืม อืม กรอบผักหน่อยได้อืมซิมสมผักให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ไปไปตัก
โอ้ เผ็ด
อืม ใจหยัง เผ็ดตัวเพิ่นสั่ง เฮาบ่ได้เฮ็ด ให้เหลือเฮา
โอ้ไปจริงๆว่ะ
อืม เพิ่นสั่ง สมผัก สมดีบ่
เป็นหรอ
เขาบ่อุ่นก่อนบ่ลูกล่ะ
ทำยังไง เออก็แบบว่า
มากิน อืมน้ำให้เหมือนน้ำให้ อืมเออ โอ้ย
เฮ้ยอยากซดจนแห้งว่ะ
เอาก็สดทำไม
บ่
มันบ่เผ็ดได้ล่ะ
นูแกงไตปลา
โอ้ อืม เขามาไกลๆลูก
งกเบื่อไหมยังมันติดฟัน
คือกันกับอันนี้บ่
ก็เลยอะ โอ้ยแซ่บ
แซ่บกิน
คือกับผักบุ้งเนี่ย
แม่นก็เฮ็ดแม่เฮ็ดคือผักบุ้งเลย
อืม
อืม
กระปา เอา
หน่อไม้เหรอ
ใช่ จานนี้อร่อยมันไม่มันแก้เผ็ดอ่ะ
อืมแม่น แม่บอกแม่เอาตอนให้แม่บอกเอาน้ำให้หลาย มันเผ็ด เอาบะเขือบ่ลูกอ่ะ
อืม
นั่นแหละกินสมๆกินอันสมผักมันคอยแก้เผ็ดได้ อืมมันเริ่มพอแม่พี่น้องเอิ้นเพิ่น
นี่ครับมากินของเมืองครับ
แซ่บอื้อหือ จะสิกินอะไรก่อน เหลือหน่อยนึงตรงคันไม่แล้วพอพ่อกินกัน แบ่งแล้วไม่เกือบไม่ไม่ใช่ไม่เกือบไม่พอมันไม่พอ ป่าอีกคนหนึ่งมาได้
ได้
ป่า สุวรรณนั่นแหละยายสุวรรณ
อ๋อ
เอินป่าซะอย่าเอินยายซะบ้านเขา ที่เราเอาเห็ดไปให้อ่ะ
โอเค
อืม รอบนี้ก็ได้ให้น้าหญิง ให้แม่น้องอีมีนอ่ะแล้วก็แม่จอยแล้วก็แม่แอร์แม่วิเรวันอ่ะ อืม
อืม
แล้วก็เหลือให้เราหน่อยนึงเดี๋ยวเราค่อยคั่นใหม่
เออต้องขั้นใหม่
คั่น <laughs> จะเสีย <laughs> คั่นใหม่ <laughs> คั่นอะไรบันเที่ยวนี้ เสียไว้ให้แม่แม่แต่นั่นแม่ดา
มาแต่จะมาบอก
เดี๋ยวสิมาย่ำเดี๋ยวบุหงมันใส่ฟิตไว้ได้ลูก เฮ็ดคือเฮาเคยเห็นให้เพิ่นน่ะ
ขาดหมูยังบ่หมูสามชั้น
ขาดหมูสะหมู หมูกรอบ
แม่น ทำรายการใหม่เลยแม่ รายการลูกหิว
เนี่ยถึงน้องเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่ได้มากินนะเฮาแบบนี้พี่น้อง น้องก็อาจกินอาหารคนละแบบ แกงไตปลากินอยู่เนาะกับน้ำเนาะน้อง
อืมว่าแกงแกงไตปลาอยู่
แต่ว่า ผักแบบนี้เพิ่นบ่กิน
กินอยู่เด้อ
น้องพ่อ
อืม
อืม
ทำกินอยู่
อืม ช่วงเพิ่นลดหุ่น แม่นอยู่กินอยู่ เอาข่อยบอกล่ะ ไปตากเอา จะมันแซ่บ ถ้าบ่เกรงใจนี่นะ กินหลายกว่านี่ เกรงใจอยู่พอสิต้องออกกำลังกาย มันสิหกโมงละ ถ้าถ้าเป็นช่วงบ่ายกลับมาถึงถ้าแม่กินนะ แม่จะกินแบบหลายๆเลย เอาอยู่บ่ปลาหน่อไม้อะ
เอามา
เอาแต่หน่อไม้บ่ต้องเอาน้ำมันมันสิเผ็ด
กระเทียมด้วยครับ กับไตปลาเลย
อืม อืม <laughs> อืมน้ำมันหลาด น้ำนัวๆ อืม คำเขาเพิ่นใหญ่สุดยอด อืม อืม คนหาตอนปลาตอนหน่อไม้ให้เพิ่นอืม เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเมนูใดก็แซ่บเนาะลูกเนาะกระเทียมกินสดก็แซ่บแต่ว่าหั่นผัดอิหยังแล้วมันก็กินมันสิลดลงหน่อยนึงกินสดนี่โอ้โห กินเนาะลูกเนาะ
ครับ
สุดยอดอีหลีนะ กินแบบ เอาไว้ในรถน้องบอลเกือบสลบเอาใส่ถุงไว้กลัวหรือสิได้เลิกงานเสียไปให้พี่จอย ให้รับไปแจก เพราะว่าจุดเดียวคือพี่จอยไปแล้วพี่จอยก็ไปส่งเพื่อนนั่นเพื่อนนี่ น้องบอลเกือบเป็นลมพี่น้อง
อืม
ครับ
ข้าวกับอะไร
อืม เราคำอยู่ เพิ่นนี่กินไวไวก็ได้ยำบ่ได้ยำ มาข้าวเดียวสองจานไปละ อืมจานไปเก็บให้เรียบร้อย
แม่ก็บอกตัวหนูไง
อืม ปกติมาสวัสดีครับรอๆไปมาลาว่า เสื้อโหลดน้องบอลนี่ต้องมีอีกรอบนึงบอลลูก
ละไก่แน่นอนอ่ะ
อืมเดี๋ยวเพิ่นจะมากินอีก
ไอ้จิ้มฟันบ่มีแบบ
ไม่จิ้มฟันในห้องน้ำมันบ่ลูก กินแล้วติดฟันมาดิ อืม มันติดฟัน
ของหวานของเรา
ไม่อยู่บอกของหวาน
มีเนาะ
อ๋อบักท่าน บักท่านไง เอามา ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำในลูกหลานบักท่านยังไง
คือบานเท่าวะ
อืม ซื้อมาจากร้านไทย ถุงเท่าไหร่
ถุงละสามสิบมั้ง
เจ็ดตัว แม่มีบินอยู่
เออ เราขอลาไปก่อนนะครับผมเพชร
กินบักท่านใหญ่อวดเพิ่นนะ พูด <laughs> ไปไปไปโอ้ยลิงหน่อย อือหือ แกงไตปลาก่อนเด็ด สมพักนี่เด็ดแห้ง จงไว้ให้หน่อยนึงให้แฟนแพทย์ เรามากิน <laughs> กรอบสุดยอด กินกระเทียมแกมกระเทียมไม่พี่น้อง สมเป็นเลยแสบแห้ง แล้วมันกรอบกรอบ รุ่นนี้นี่กรอบเพื่อนกันกับหยังหูบ่ กรอบเพื่อนกับผักเสียน แต่ว่าหันแก่กว่านี้ก็บ่กรอบแล้ว ใบมันถ้าเฮ็ดขนมกุยช่ายบัดกับกินดอกเพิ่นเนาะ อืม ครับ
Hej skat.
อ้าวให้เกิดอืมตกใจ
Åh, fik det chok, fik det chok, hva'?
Ja, fordi jeg har jo set det som
Åh, løs tænderne.
อืม
Åh.
เก็บ
Ja.
Vil du prøve at smage? เออซิม
Ja.
เอาให้เราซิมก่อนพ่อพี่น้องมาสวัสดีครับหล่อๆก่อน
สวัสดีครับ
มาแล้วพ่อแม่พี่น้องรักมากอีกแล้วอืม
Stærkt eller hvad?
นาย เอ็กซ์ เอ็กซ์เก็ตนายนาย
Åh.
อืมมากิน
Mm.
Alltså så vill du med de så till visa dem jag har sagt du kan godt lide. ขออภัยด้วยแต่เด้อเอามือหยิบให้แฟนเลย อืม แซ่บปะ <laughs> เราบอกว่าเป็นเราว่าจังสี่ <laughs> เด็กตีเสีย
Det skal ikke.
ให้มินแมน
Og så.
แซ่บปะ อืม อืม แซ่บ อร่อยมากขอก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องจ๋าอืม อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาให้แฟนกินกับเขาวแต่ว่า กะสิทอดไก่ไอ้ทอดไข่ให้เรานะ ทอดไข่ให้เพิ่นกินกับต้นนี้โป๊ะหนาเนาะ แล้วก็น้องบอลแล้วก็สิกินอีกอยู่ดอก จงไว้ให้น้องบอลแล้วนะ ก็ขอกินสมภาอีกจะข้ามสองคำเนี่ย <laughs> เป็นแสบ แสบแสบพ่อแม่พี่น้องก็จะมันจะขันให้กินค่ะ อืม กินเล่นซื้อๆก็แสบ แผ่นน่ะยิบกินตั้งแต่พันจะเป็นแต่พันสม <laughs> แสบคัก อืม โหจากพ่อแม่พี่น้อง แกงไตปลาก็อร่อย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ อืมเมนูสุดอร่อยของเราเนาะแต่เนาะสีสันน่ากินฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก like ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่มานั่งกินข้าวนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า หูอยู่นะว่าพ่อแม่พี่น้องน้ำลายไหลนำมาดามกินเพื่อทุกคนเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าอยากให้ได้กินคือกันนำกันเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ากด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้าอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงให้แห้งเรื่อยๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายค่ะ